สบายดีนะเนาะเพื่อนๆทีหมักบางไฟแหละเครื่องเสียงเนาะมือนี่ก็สิบว่าวาสองอย่างนี่แหละบางเครื่องออบางไฟแหละเครื่องเสียงทั้งสองประเด็นนี่แหละอันบางไฟนี่ก็มีความมักมีความไฟฟันเนาะตั้งแต่ในหน่อยพอใหญ่มากก็เห็นพอะเห็ดผอมก็เป็นส่าของไฟเก่าเห็ดรุ่นของลาวเห็ดบ้างบ้างไม่ไผ่หรอกกระตุกสมัยรุ่นลูกมือนี่ก็เป็น พีวีซีเนาะพัฒนามากหลายเติบแล้วก็เห็ดกันกับหมูขมือนีก็มามาศึกษาแล้วเกี่ยวกับบางไฟมากก็เคือเติบลายปีเนาะรวมรวมคานกว่าสิมาฮอดมือนีได้มันกับมันธรรมดากับเห็ดกับหมูหมูสามคนสร้างเก่าได้หมูก็ได้เป็นอาจารย์อาจารย์บางไฟเห็นป่ะเป็นกับธรรมดาสีมือเป็นกับไหน มาจับมือกันเนาะเห็ดก็ตั้งเป็นค่ายบางไฟเห็นมาซื้อขายกัตามนี่แหละตามที่เห็นใน้มู่อย่แล้วเอาทางค่ายของข้ากับใสใสเครืองอัดกระทันสมัยคือกับพองอื่นๆที่เห็นกันเลยเนาะเป็นใสเป็นปั๊ปออปมไม่แห้งให้โดริกปั๊มให้โดริกอัตัวกระบอกอัดผลกระเพ็นไม่แอ่ไม่แห้งให้โดริกเนาะ ดัดแปลงไหมของอันแคนยกไมโครนะจะรุ่นใดเนาะกระบอกกระย้าวเตอรือว่าอัดได้ดีแห้งระบบอันไฮดรลิกครับหรือว,ว่าสเยบมูเตอร์ใส่มูเตอร์ก็ได้หรือว่าเอารถไถปั่นเนอาก็ได้จากรถไถหน้าปั่นเนอาก็ได้ง่ายง่ายเอาไปอัดยู่ใส่ก็ได้เด้อเนี่ยเด้ดดง่ายอัดง่ายของที่ของพวกขาเหตุออกมานะ ออกแบบไม่อัดง่ายบอกว่าต้องนักบ่ต้องนักบ่ต้องเหนื่อยคือเห็นของคนอื่นของเขาเห็ดสบายสบายกว่าของอื่นลายทั้งทีพวกเขาเห็ดกะจำนายน,ำน้ำเนาะจำนายนำ้ำจำนายแหละหับอัดน้ำประมาณสองอย่างนี้อาดขึ้นไปกักบกระบอกของพวกเขาทีใสอ่บบอัดกระบริได้พัฒนาถึงพนหลา อาตั้งแต่ดอทอหนึ่งนี่ขึ้นไปคือสี่น,นิ้วแนละ้วบางไฟอาจได้อยู่ประมาณนี้ยังบ่าท่านพัฒนาตานะ่อเนาะบางว่าคือจะพัฒนาตานะ่อในวัยนี่แหลนะสี่จัดขีนมันได้ได้อัดได้ทอทอหกทอเจ็ดทอแปดประมาณนั้นเปนและต้องรอใส่เวลาเนะี่ยบาว่าแล้ยังบ่าท่านนีถ่ายกับ ใช่ใหม่แน่คือว่านะเพื่อน,น,น,นคนได้เพื่อนคนใดสนใจก็ติดต่อได้นะหรือว่าจะเอาแบบเพื่อนๆอ,อ,อย่ากลองของแปลกของใหม่เนาะของของเฮากะติดต่อเอาไปลองได้หรือว่าจะเอาแบบสำเร็จเอาไปพร้อมจูดหรือว่าโบแบบพร้อมจูดกะได้ราคากัต่างกันหลายเด้ราคากัย่อมเ,บบเงาบริแพงเนาะอาสีบริแพงทำของค่ายใหญ่ๆเขาแต่เรื่องคุณภาพ ประกันได้เลยจังวะผ่านผ่านนะจังวะท่านผู้เสือก็เอามาลองได้เนาะลองเบิ่งได้เนาะบ่บเสียหายเนาะโบสิมนะัครรีวิวมักรรมก,กันแล้วค่อยว่ากันอีกเทือนหนึ่งเนาะอ่าบันี้มาต่อเครื่องเสียงเลยบัตรมาต่อแลยบัเครื่องเสียงต่อแล้วบัตรอ่ะอาจฉริบุแปลร์ังเนาะที่ม้าในคลิปที่มีในซ,องอ,ะะซองอาจฉริมีซองย่างเนาะมีเครื่องเสียงแหละไฟเนาะบัก อันนี้มักส่วนตัวหมูได้มักน้ำดอกหมูได้หมักได้บางไฟได้หมูนะอันนี้มักเครื่องเสียงเสียงกับมักเนี่ย่องเสียงกับมักตั้งแต่สมัยเขาเย็นปอหาอะลรเนาะหมักแต่กุ้งแหละมันมาจกได้มีเงินสื่อแต่ก่อนเนาะหลังจากนั้นมาก็ศึกษาเนาะศึกษาเกี่ยวกับวงจรวงจรกับกาวพอข้าวๆวงจรอะไรไฟฟ้าเลยศึกษาไฟฟ้าเลยอุปกรณ์อะไรทั้นี้แต่ละอันนั่นแหละ แต่พวกเก่งพวกหูจักพวกดอกแต่แต่ขอหูพวกตัวต้านทานตัวซีตัวไอซีพวกอะไรพวกคาปาซิตเตอร์ประมาณนี้ศึกษาไปเพิ่อละอยากหูเนาะพออยากเป็นมือดีกาโอ้กจสิมเฮนได้กะไซเบอร์ไล,ลายพอสมควรเติมหนึ่งทีประกอบได้ศึกษาได้ก็สิเเฮนได้กะลองคิดลองถือไปเรื่อยนะเฮตเฮจนคล่องเ็นเทนนี่กะ เห็ดเองเนาะเห็ดเองใส่เองประกอบเองะรูมือนี้ก็พอได้พ่อไปได้อย่เห็ดได้อย่ประกอบได้ขัดงานได้อู้หู้โลายางอยู่แต่เครื่องมือท่านสมัยบอกวิเสคบบอกวิโตีกสั่งโต้บอยสัญญาณวัดไปสั่งวัดวัดก็เพราะเอาเพอาข้าวๆเนาะหูหู้หู้ะพอเขาบวดตัวเขาได้เนาะแต่ว่าหู้แล้วกันนะว่าเป็นยางเป็นยางเกี่ยวกับแอมกันนะ เปิดพาลังมากกับหู้แล้วตัวพอได้ดอกสิตัวคลายฮะเรื่องเครื่องเสียงนะแต่เรื่องจูเรื่องยังแบบหู้จักบ่บอ่บ่ได้คือขนาดนั้นแต่ว่าโมโมเอ็มเนี่เรื่องโมนี่กเห็นข้อเห็นได้อันนี้ก็คอยศึกษาไปพัฒน,นาตัวเองปไปเรื่อยๆนะศึกษาปไปเรื่อยๆบ่ได้ผิดโอกาสตัวเองเรื่องเรื่อง,งเครื่อนเสียงมากมากขั้งสองอย่างนี่แหละกับสิประมาณนี่แหลนะเนาะเครื่องเสียงนี่กับ ตู้หรือแอมนี่ก็หลายๆอย่างเนี่ยทีที่เห็นนี่ก็ตู้แอมนี่ก็ประกอบเองซื้อแต่ลำโพงหรือว่าอะไรพวกมิพวกปีนี่ผมเป็นนักซื้อซื้อเขาคือกันสําหรับเพื่อนๆนาะท,นะทีมักเนาะทีมักเครื่องเสียงสุดท้ายนี่ก็ขอฝากขังผลงานเรื่องของคงา่ยงายน้องใหม่ค่ายขอ,นนะงองใค่ข้ามมวลสวรรค์นะตั้งอยุปกรณ์สวางเด้วยฝนลงเด้เป็นค่ายน้องใหม่เปิดใหม่นะท้ายสุดนี่ก็ขอ ขอบใจนะเว่อนที่เขามาหบส้มนะขอกล่าวคำว่าสะบายดี